สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ลูกสาววัยห้าขวบจะมาทำซ้มตำให้หมามีกินลองไปดูกันเลยนะคะว่าเขาจะทำออกมาได้น่ากินแค่ไหนคะ่ะกูจับเอวาอร่อยมากอร่อยมากอร่อยมากค่ะ วันนี้หนูจะมาทำอะไรคะตั้ม้อมตั้มค่ะ,มะเริ่มกันเลยคะ่ะโอเคใส่กาะริกไปก่อนนะคะ the garlic. Salt, it's we can make the we can make the salad. We can make the. When I grow up, I can eat vegetables. That's it. Kids don't like vegetables. but I'm five. I like some vegetables. Carrots, peels, this banana. But it, I like, I never, ah, oh, nope. Um, you are a little bit of that mm. Mm, Okay, Tumley <laughs> car. Okay, car. <ka. laughs> When you say soft soft. <laughs> stop, then <laughs> stop. I like the salad that's on. วยงามน่ากินยังเลยกุ้งแห้งค่ะ s so good. h feels like slime? The noise feels like slime.

ก็ยัมมินใครตำอ่ะ <One. S 2> เอ็กปลทำเหรอโอ้ใช้ได้ปลาของเราโอ้ฟิชโอ้วก็ได้ยัมมี่ กินข้าวกันค่ะ Let's eat กินข้าวเลยก๊ากินข้าวไหมคะกินข้าวมั้คะกินค่ะมัะมมไม่หิวแล้วเ hey. ไม่หิวแล้วมัมมไม่หิวขอ แจกสูตรน้ำป่าหวานกินกับมะม่วงแบบง่ายๆนะคะไปดูกันเลยนะคะ